อุ๊ย
แกนี่มันเลวเกินมนุษย์จริงๆ เด็กดีคนหนึ่งเนี่ยแกก็ทำได้ จากวันนี้ไป ฉันถือว่าฉันชดเชยให้ท่านหมดแล้วนะ แกไสหัวไปจากบริษัทฉันเดี๋ยวนี้นะ ไป
เดี๋ยวที่คุณ เด็กคนนี้มันก็แค่ของเล่นผมเท่านั้นแหละ ฉันก็ไม่ได้จริงจังอะไรมากหรอก
ของเล่นแกเหรอ อ้าวคุณ ยังไม่กลับอีกเหรอคะ
จะกลับได้ไงล่ะคุณ ก็เลขาเราสิคุณทำงานไม่ได้เรื่องเลยให้ผมแก้งานไปแก้งานมาตั้งหลายรอบแล้วเนี่ย ผมก็รอตรวจงานอยู่เนี่ย เหนื่อย คุณกลับไปก่อนเลยแล้วกันเดี๋ยวผมทำงานเสร็จเดี๋ยวผมรีบตามเองแหละนุ่มผมหรอก
ตามใจค่ะ เป็นไงบ้างเนี่ย งานหนักไหม
ไม่เท่าไหร่ค่ะบอส
อ่ะ นี่เผื่อหิว เก็บไว้กินนะ
ขอบคุณมากนะคะบอส
ท่านประธานอ่ะเขาก็ดุแบบนี้แหละ แต่ลึกๆแล้วเขาใจดีนะ เขาคงอยากให้อิ่มทำงานเก่งๆนะ
ค่ะ อิ่มเข้าใจค่ะ
งั้นพี่ไม่กลัวละ เราอ่ะก็รีบทำงานรีบกลับบ้านนะ อย่าให้ดึกล่ะ
ค่ะ เสร็จสักที กลับบ้านดีกว่า
อิม เธอทำงานภาษาอะไรเนี่ยผิดอีกแล้วจะให้ฉันต้องตรวจอีกกี่ร้อยครั้งเนี่ย ฉันไม่ไหวแล้วนะ
ท่านประธานคะ อิ่มว่าอิ่มตรวจดีแล้วนะคะ
เธอลองเอาไปดูตัวเลขใหม่ไปแล้วมาให้ฉันตรวจอีกทีถ้าไม่เสร็จไม่ต้องกลับบ้านนะ อิม
หนูทำงานผิดอีกแล้วเหรอคะท่านประธาน หนูขอโทษจริงๆนะคะ เดี๋ยวหนูจะรีบแก้ให้เลยค่ะ
ฉันละเหนื่อยใจกับเธอเหลือเกิน แต่ถึงจะดุไปก็คงไม่มีอะไรดีขึ้นมาหรอก เอาเป็นว่าฉันขอโทษแล้วกัน แก้งานนี้ด้วยแล้วกัน
ค่ะ
อิม ดื่มน้ำก่อน จะได้มีแรงทำงาน
เออ ขอบคุณค่ะท่านประธาน
ทำงานเสร็จแล้วค่อยไปส่งผมที่ห้องก็ได้
ค่ะ
อิม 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 อิม
ทำไมท่านประธานทำแบบนี้คะ
คิดมากนะเรื่องแค่นี้เอง
มันอาจเป็นเรื่องเล็กของท่านประธาน แต่มันเป็นเรื่องใหญ่สำหรับอิ่ม
เนี่ย เอาตังค์ไปซื้อของที่ชอบไป
อิ่มไม่ได้ต้องการเงินค่ะ
เฮ้ย เรื่องมากว่ะ นี่แล้วเรื่องนี้นะเธออย่าให้ใครรู้เด็ดขาดนะ แล้วพรุ่งนี้มาทำงานก็ทำตัวให้มันเป็นปกตินะ ทำเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น เข้าใจไหม โอ้ย โอ้ยหยุดร้องไห้ได้แล้วน่ารำคาญว่ะ
เออ อิ่มจ๊ะ
ค่ะคุณชม
หยิบแฟ้มเอกสารของบริษัทไลออนเวลให้หน่อยสิ พอดีพี่จะออกไปคุยกับลูกค้า
อ๋อ ได้ค่ะคุณชม โอ้ย
อ้าว อิ่ม
คะ
นี่ อิ่มกำลังจะมีน้องเหรอ
เออ ค่ะ
เฮ้ย นี่อิ่มไปมีแฟนตอนไหนเนี่ย พี่ไม่เคยเห็นหน้าเขาเลยนะ มารับมาส่งก็ไม่เคยนะ
เออ เขาไม่ค่อยว่างนะคะ เขาทำงานยุ่งนะคะ
อืม อืม ยังไงก็ดูแลตัวเองดีๆนะ คนท้องคนไส้เนี่ยทำอะไรก็ต้องระวัง เออ แล้วถ้าขาดเหลืออะไรอ่ะ บอกพี่ได้เสมอนะ
ค่ะ
เป็นเด็กดีนะตัวเล็ก
อ้าวคุณ
อ่ะ
อ๋อ ฉันเอาเอกสารมาให้อิ่มแก้
อ๋อเออคุณ
อืม
เดี๋ยวฉันจะออกไปคุยกับลูกค้านะ แล้วบ่ายก็จะเข้าบ้านเลยไม่เข้าออฟฟิศละ
อืม อืม แล้วแต่คุณ งั้นเดี๋ยวเจอกันที่บ้านแล้วกัน
ค่ะ
อ่ะ อิ่ม แก้งานเสร็จแล้วเอาไปส่งฉันด้วยนะ
ค่ะ
อันไหนเอ่ย อันนี้
เอกสารค่ะคุณชม
ขอบใจจ้ะ
ขออนุญาตค่ะ
อืม
งานที่แก้ค่ะท่านประธาน
เดี๋ยว
คะ
ทำไมเธอไม่ทำตามคำสั่งฉัน
คำสั่งอะไรคะ
ฉันบอกให้เธอไปเอาเด็กออก ทำไมไม่ออกฮะ
หนูไม่กล้าค่ะ หนูกลัว
เธอต้องการเงินเท่าไหร่ เธอบอกฉันมาเลย ฉันจะให้เธอทุกบาททุกสตางค์เลย ขอแค่เอาไอ้เด็กนี้ออกไปซะ
ท่านประธานคะ อิ่มไม่ได้ต้องการเงินค่ะ แต่อิ่มแค่อยากให้ ท่านประธานรับผิดชอบในสิ่งที่ท่านทำมากกว่า
หุบปากเลยนะ ฉันทำอะไร เธอไปนอนกับใครบ้าง ฉันก็ไม่รู้
ท่านคะ อิ่มไม่เคยไปนอนกับใครเลยนะคะ
ฉันไม่เชื่อหรอก
โอ๊ยไม่น่าลืมเอกสารสัญญาเลย
ฉันสั่งให้เธอไปเอาเด็กออก ทำไมไม่ออก
หนูไม่กล้าค่ะ
ฉันขอสั่งเธอครั้งสุดท้ายนะ ไปเอาเด็กออกซะ
ไม่ต้อง แกนี่มันเลวเกินมนุษย์จริงๆ เด็กดีๆคนหนึ่งเนี่ย แกก็ทำได้ ติดใจแกมาทำด้วยแหละ ต่ำยิ่งกว่าเดรัจฉานอีก ฉันอุตส่าห์ยอมทิ้งชีวิต ยอมแต่งงานกับแก เพราะต้องทดแทนบุญคุณพ่อแม่ของแก ที่เคยให้กับพ่อแม่ฉัน จากวันนี้ไป ฉันถือว่าฉันชดเชยให้ท่านหมดแล้วนะ แกไสหัวไปจากบริษัทฉันเดี๋ยวนี้นะ ไป
เดี๋ยวที่คุณ เด็กคนนี้มันก็แค่ของเล่นผมเท่านั้นแหละ ฉันก็ไม่ได้จริงจังอะไรมากหรอก
ของเล่นแกเหรอ แกทำลายน้องเขาทั้งชีวิต แกยังมาบอกว่าน้องเขาเป็นของเล่นอีกเหรอ แกนี่มันเลวจริงๆเลย แกไสหัวออกไปจากที่นี่เลยนะ และอย่ากลับมาเหยียบที่นี่อีก ถ้าฉันเห็นแกอีก ฉันจะแจ้งตำรวจ
เดี๋ยวก่อนสิฟังผมก่อนสิ
ไม่
สงสัยต้องไปตั้งหลักก่อนมา
ไปเลย
เออ
ไป เธอทำงานต่อกับฉันที่นี่แหละ ฉันจะอุปการะเด็กคนนี้เอง
ค่ะ ขอบคุณนะคะ